สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องศักดิ์สร้างความสุขนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแบ่งปันมาแชร์ความรู้นะครับแนะนำเกี่ยวกับแอปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปโซเชียลนะซึ่งแอปนี้มันก็จะคล้ายกับ YouTube
แต่มันดีกับ YouTube เยอะมากนะครับ ก็คือเวลาเราดูคลิปมันก็จะไม่มีวิดีโอเข้ามาแทรก แล้วก็ยังมีป๊อปอัพมีออวิดีโอให้เล็กลง ซึ่งสามารถกดออกแล้วเล่นแอปอื่นได้ แล้วก็เวลาเราปิดหน้าจอมันก็ยังเล่นอยู่ในพื้นหลังทำให้เราฟังเพลินไปยาวๆเลยจ้า อยากรู้ว่าข้างในหน้าตามันเป็นยังไงเข้าไปชมกันเลย
เข้ามาปุ๊บนะครับวิดีโอทุกอย่างครับที่อยู่ใน YouTube มันก็จะมีอยู่ในนี้หมดนะครับ ตัวอย่างวิดีโอนี้นะครับ มันก็จะมียอดชมยอดการดูนะครับ สี่สิบเจ็ด ล้านนะครับมาปีที่แล้วแบบนี้นะครับคำบรรยายวิดีโอ ช่องต่างๆที่อยู่ใน YouTube มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยครับ ตรงนี้หน้าโฮมก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีที่คุณสมบัติแล้วก็ได้รับความนิยมถ่ายทอดสดมีของของขวัญมีที่เข้าไปในโปรไฟล์ มีช่องค้นหานะครับ ข้างล่างก็จะมี home มี short short นี่ก็คือ เข้าไปดูวิดีโอคนอื่นนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็จะข้อเสียของมันก็คืออัพวิดีโอไม่ได้นะครับ เข้าไปเล่นอย่างเดียวนะครับนี่ครับเลื่อนขึ้นเราอยากฟังวิดีโอไหนเราก็แตะเข้าไปนะครับ Short ก็มีเหมือนกันหมดครับเหมือนกับ YouTube เกือบครบนะครับ เมนูก็จะมี
เพิ่มไปยัง playlist นะครับ แล้วก็ฟังในพื้นหลัง แล้วก็มี pop up หรือย้อนวิดีโอนั่นเองก็มีแชร์ มีหมวดเพลง มีกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีคอมเมนต์เหมือนกับ YouTube นะครับผม
นี้มาเราแตะ pop up นะครับนี่นะครับ แล้วก็กด home นะครับมันออกมาไหมครับนี่นะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันผมชอบมากเลยครับแบบนี้นะจะดีกว่า YouTube มันเยอะนะครับ นี่นะครับมี pop up สามารถเล่นเฟซเล่นแอปอื่นได้นะครับ เมื่อเราเล่นวิดีโอแต่เราปิดหน้าจอนะครับตัวอย่างนะครับ เราปิดหน้าจอมันวิดีโอมันก็ยังเล่นอยู่ใน
พื้นหลัง
ข้างล่างก็จะมีเมนู home เมนู short นะครับ แต่มันไม่มีให้อัพคลิปก็มีวิดีโอของที่เราเพิ่งเล่นไปนะครับ มีดูภายหลังแล้วก็ playlist วิดีโอที่ชอบวัดการเข้าชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปโหลดใน Play Store หรือ App Store สำหรับ iOS นะครับ แต่สำหรับของผมเป็น Android นะครับ ผมก็จะแตะเข้าไปใน Play Store เลยครับ
เข้าไป Play Store นะครับช่องค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์ครับ T U E R นะครับ แล้วก็ tuber นะครับ T U B E R นะครับ เว้นวรรคก็ได้นะครับ ไม่เว้นก็ได้ครับ T T U B E R นะครับ แตะช่องค้นหาเข้ามาปุ๊บนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย